ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยเรื่องดีและเรื่องร้าย ผู้นำที่ไม่เอาไหน ทำเรื่องดีให้กลายเป็นร้าย เพราะมัวแต่หวาดระแวง จึงเห็นภัยมากกว่าคุณ จึงประทุษร้ายกัน สร้างภัยให้กับตนและผู้อื่นโดยมาก ผู้นำที่ดี ป้องกันเรื่องร้ายและส่งเสริมสิ่งดี วุ่นวายกับการจำแนกดีเลว และพยายามบริหารให้ได้ คนส่วนใหญ่จึงสบายใจ แต่ส่วนน้อยอาจเจ็บปวด ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ทำเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ดังที่พระผู้มีพระภาคทรงยกระดับจิตใจคน ทรงเปลี่ยนจอมโจรองคุลีมานเป็นพระอรหันต์ ความเลวร้ายนั้นจึงอันตรธานไปจากโลกเด็ดขาด และได้สิ่งเลอเลิศใหม่แทนที่